ประเทศไทยเราต่อไปข้างหน้าจะร่ำรวยมากน้ำมันของเราก็มีมากแร่ที่มีความสำคัญก็มีเยอะ <coughs> ต่อไปเมืองไทยจะเป็นเมืองมหาเศรษฐี เมื่อเมืองไทยจะเป็นมหาเศรษฐีแต่คนโง่ครองความเป็นเศรษฐีแล้วมันครองไม่ได้โจรมันก็ปล้นหมด ประเทศต่างๆเขาก็จะมายึดเราเพราะทรัพย์สินของเรามาก นี่เราต้องเป็นคนฉลาด รู้จักวิธีการคือเอาทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นมาเป็นเครื่องบำรุงบำเรอความสุขของพวกเรา ให้ทุกคนมีความสุขมีความเป็นอยู่สมบูรณ์พูนสุข แล้วก็หาทางป้องกันประเทศชาติ ในการป้องกันประเทศชาติมันจะป้องกันเฉพาะอาวุธเนี่ยมันไม่ได้หรอก เรามีอาวุธดีเพียงใดก็ตามถ้าเราขาดความสามัคคีขาดขาดความฉลาดเป็นไปไม่ได้เลย อาวุธไม่มีประโยชน์ ถึงแม้